Zero Gravity ในเก้าอี้นวดไฟฟ้าคืออะไร แล้วดียังไง คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ใครที่กำลังมองหาเก้าอี้นวดไฟฟ้า หรือกำลังใช้งานเก้าอี้นวดไฟฟ้าอยู่ น่าจะเคยได้ยินโหมด Zero Gravity ใช่ไหมคะ แล้วรู้กันไหมคะว่าคือโหมดอะไรแล้วมันดียังไง Zero Gravity เป็นโหมดการนวดที่ร่างกายถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่ผ่อนคลายที่สุด โดยใช้หลักการเดียวกับเก้าอี้นักบินอวกาศ ร่างกายจะอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักระดับขาจะอยู่สูงกว่าหัวใจค่ะ ซึ่งผลวิจัยนะคะ พบว่าสามารถลดน้ำหนักที่กดทับกระดูกสันหลัง จึงทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น และยังช่วยเพิ่มปริมาณของออกซิเจนในเลือดด้วยค่ะ โหมด Zero Gravity จึงถูกนำมาประยุกต์ใช้ในเก้าอี้นวดไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการผ่อนคลาย และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาเก้าอี้นวดไฟฟ้าและอยากเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการผ่อนคลายและการไหลเวียนของเลือด แนะนำรุ่นที่มีโหมด Zero Gravity นะคะ หวังว่าจะเป็นตัวเลือกที่จะต้องนำมาพิจารณานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อเก้าอี้นวดไฟฟ้านะคะ